โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำการสรุป quest ชื่อเสียงเมือง Liyue สั้นๆง่ายๆ ที่มันจะเป็น quest ที่มีชื่อว่าทรายแห่งพันธสัญญา ที่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกองโจรล่าสมบัติกับกองทหารเมือง Liyue ที่จะต้องเข้าต่อสู้กัน ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็มาดูกันเลยดีกว่า โดยจุดที่เราจะสามารถรับ quest ได้นั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่ง quest นั้นก็จะเริ่มโดยเรามาเดินเล่นตามชายทะเล ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับกองโจรล่าสมบัติที่กำลังเข้าต่อสู้กับชาวฟอนเตนอยู่ แต่แทนที่เราจะได้ช่วยชาวฟอนเตน เรานั้นกลับไปช่วยกองโจรล่าสมบัติแทน อะไรกันครับเนี่ย ซึ่งคนที่เราช่วยมันก็คือสาวนุ้ยทัวเล็ก ซึ่งชื่อก็แปลกๆนะเนี่ย โดยตัวของเธอนั้นก็บอกว่าลูกพี่ของเธอนั้นกำลังติดปัญหาอยู่ตรงบริเวณชายทะเล ซึ่งเธอนั้นก็จะขอให้เราไปช่วยลูกพี่ของเธอต่อ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็ต้องดูต่อไป ซึ่งเปิดมาก็แปลกแล้วช่วยกองโจรล่าสมบัติอะนะ ซึ่งเมื่อเราตามมาเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะพบว่าแก๊งกองโจรล่าสมบัตินี้นั้น ดูเหมือนจะมีการตกลงการค้าบางอย่างกับพ่อค้าชาวฟอนเตน ซึ่งดูจากสภาพแล้วไม่น่าใช่ธุรกิจที่ถูกกฎหมายเท่าไหร่อะนะ แต่ซึ่งก็ดูเหมือนว่าดีลบางอย่างนั้นจะไม่ลงตัว พ่อค้าชาวฟอนเตนนั้นดูเหมือนว่าจะเหลี่ยมตัวของกองโจรล่าสมบัติ โดยการจะฮุบธุรกิจนอกกฎหมายของพวกกองโจรล่าสมบัตินั่นเอง นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องช่วยกองโจรล่าสมบัติในต้นคลิปนั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้เราก็มาเป็นกำลังเสริมของพวกกองโจรล่าสมบัติ ซึ่งก็เป็นว่าจับพลัดจับผลูยังไงเราก็ต้องช่วยพวกเขาอยู่ดีอะนะ
มา จอนนี่ก็จอนนี่เสือเจอพลังแห่งเทพฟอนเตนเข้าไป นี่ ปังบอกเลย เทพฟอนเตนฟันไม่กี่ที ซึ่งหลังจากที่เราจัดการกับเหล่าพ่อค้าชาวฟอนเตนได้เรียบร้อยแล้ว เหมือนว่าหัวหน้ากลุ่มอย่างเหล็กจ๋านั้น ก็เหมือนจะได้ใจหลังจากที่จัดการกับพ่อค้าเหล่านั้นไป และที่จะลงมือปิดปากเราที่รู้เรื่องราวนี้ แต่ก็มีเหตุการณ์หักมุมขึ้นมาก่อน ซึ่งก็คือตัวของสาวนุ้ยถั่วเหล็กนั้น ก็คือ spy ของกองทหารเมือง Liyue ที่แฝงตัวเข้ามา เพื่อมาจับกลุ่มการค้าแบบผิดกฎหมายนี้ สู้ตายเดี๋ยวได้ตายจริงนะ ออกไปเลย
เออ เฮ้ย ทำไมเอาแต่ยืนดูล่ะครับคุณทาจิบานะ
คุณอาจิบานะ ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ
กองทหารนี่คือแบบ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ซึ่งเอาเป็นว่าหลังจากที่เราจัดการกับหัวหน้าแก๊งกองโจรล่าสมบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว quest นี้นั้นก็จะเป็นอันจบลงเพียงเท่านี้เลย ซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไมตอนต้นคลิปนั้น เราถึงช่วยกลุ่มโจรล่าสมบัติ เพราะพวกเขานั้นก็คือกองทหารที่แฝงตัวเข้ามานั่นเอง ซึ่งก็เป็นว่า quest นี้ก็จบลงได้ด้วยดีอะนะ ทำไมมันคิดบทง่ายอย่างอันเนี้ย หมดแล้ว quest เนี้ยโธ่ <laughs> คิดบทง่ายจังออก <laughs> โอเค จบแค่นี้ก็ได้ quest จบแค่นี้สินะ ไม่มีอะไรให้สำรวจแล้วนะ ก็เป็นว่าจบไปสำหรับ quest สั้นๆง่ายๆ ที่เพียงแค่เรารู้จุดทำ quest ก็สามารถทำได้เลยไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมาก ก็คงประมาณนี้สำหรับ quest นี้ และในวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอติดตามดูสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละบ๊ายบายจ้า